ครับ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 รอม
เอามาเร็ว
เอ้าเจอเจอกันอีกแล้ว
าก
เจอกันแล้ว
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่ะธามไทเพลงนี้หลังจากปล่อยแล้วเป็นไงบ้างความรู้สึกเรา
ดีครับได้โล่งอกสักทีครับได้ปล่อยอะไรที่เราอยากทำจริงๆครับ
จริงๆเราคุยกันนานกับแบมกับเพลงนี้รูปแบบการการดีไซน์เพลงหรือว่าอะไรของเรา
ใช่ครับ จริงๆส่วนใหญ่หลักๆเขาแบมเป็นคนทำทุกอย่างเลยครับใช่
เพลงนี้มันยังไงฮะมันบอกเล่าอะไรยังไงสำหรับตัว
เอ่อ Dancing by myself ใช่ไหมครับบอกเล่าเหมือนว่าเราบางทีเราไม่ต้องอยู่กับคนอื่นเยอะๆบ้างบางที
ใช่แต่สิ
<coughs> บางคืนเราอยู่คนเดียวบ้างก็ได้อะไรเงี้ยครับมีความสุขกับตัวเองครับ
อากาเซ่มาตามไอจีเยอะไหมคะ
ครับ
ก็เยอะอยู่ครับเขา
เห็นว่าคอมเมนต์เดือดอยู่นะ
บางทีเขาตกเขาตกใจไม่
เออ
เออ
คนบอกว่าให้ไปดูแค่ ไอ จี ผมอย่าดู TikTok ผม
เออ ทำไม
<laughs> มันจะเป็นอีกคนหนึ่ง
อ๋อ
ใช่เขาช็อก
ตอนนี้ ตอนนี้เป็นคู่ซีกันแล้วกับแบม
ก็ในระดับหนึ่งครับใช่ใช่ใช่ให้เขาพูดเองดีกว่า
เป็นโบรอะเป็นโบรอะ
ตอนนี้แบมแบมเรียก
เป็นโบเป็นโบ
เรียกเราว่าจะ
ตอนนี้แบมเรียกธามไทว่าอะไร ตอนแรกจะพี่ธามพี่ธามตอนนี้เรียกว่าอะไรล่ะ
ยังเรียกพี่อยู่ครับยังเรียกพี่อยู่
เอ้ ยเขายังเรียกพี่อยู่ใช่ไหม
แต่อาจจะมีอีกนิ้วตามมาด้วย
เฮ้ย
อ่ะ
แล้วที่บอกว่าจะเขียนเพลงจะทำเพลงใหม่
เพลง
เออที่
ชวนเขาหรือยังวัน
เออ
นี่เจอตัวเขาแล้ว
นี้เจอแล้ว
วันนั้น
เนี่ยต้องไปคุยกันในนี้ครับรอเขากึ่มๆก่อนจะได้ชวนง่ายๆหน่อย
งั้นแสดงมีโอกาสที่จะทำเพลงร่วมกันอีก
แล้วเราต้อง
ก็มีโอกาสครับ
อ่า
ใช่
กะ
แฟนแฟน
กะจะฉวยโอกาสตอนนี้นี่เลย
แต่เขากึ่มใช่ไหม
ตอน
ตอนที่เขานิ่ง
ตอนตอนนี้
ตอนเขา
เลย
ตอนนี้ยังสั่งอยู่ต้องรอแป๊บหนึ่ง
อ๋อเหรอเหรอเหรอ
รอเข้างานสักแป๊บหนึ่งรอร้องเพลงเออมึนๆเดี๋ยวค่อยถาม
เออ
จับที่จับจับมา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 
อ๋อแสดงว่าวันนี้กะว่ามามามอมมามอมน้องเหรอ
ผมว่ามันมอมตัวเองได้ครับ <laughs> ไม่ต้องไม่ต้องผมหรอกฮะ
เฮ้ย
เอาไอ้ที่ตกลงกันไว้ว่าจะแบบแข่งชนะเขาไม่เอาแล้วใช้วิธีนี้
เออ
นี่ก็กลัวมันเล่นเกมอะไรเหมือนกันตอนนี้
เลย
อ๋อ
<laughs> จะเอาเกมอะไรให้ผมเล่นอีกก็ไม่รู้
เออ
เออพอล่าสุดเดี๋ยวเขาจะมีคอนเสิร์ตได้เห็นคุณธาม
อืมครับ
เก
อ่าคนจะไปอยู่บนเวทีเขาไหม
ไทบนเวทีไหมคะ
อยากไปดูเหมือนกันฮะ
อ้าว
เอาไปดูเดี๋ยวจะไปเป็น guest เราจะบนเวทีสิ
ไอ้นะ จริงๆวันนั้นผมก็มีงานพี่
เออ มีงาน
อ๋อ
ใช่
ที่ไหน มี
จริงอ่ะ
มุก
งานที่ไหน
จริงอ่ะ
หลอกหรือ
บอกมา
จริงอ่ะจริงอ่ะบอกเลย
เปล่า
มีมีงานที่ไหน
มุกหลอกหรือเปล่า
ไม่มุกหรอกนานแล้ว
อ่า
อ่า
ต่างจังหวัดด้วยต่างจังหวัดด้วย
สาบาน สาบานต่อหน้าไฟเดี๋ยวนี้
เออ
จริงๆมีงานจริงๆแต่ถ้ามาทัน
แต่ถ้าเดิมก็อยู่
ยกมือ
จะมา
นนทบุรี
ขึ้นมา
มือเป็นอะไรอ่ะ
นะ
มือเป็นอะไรอ่ะ
ยกมือขึ้นมา
ไอ้นะ
มือเป็นอะไรอ่ะ
ไม่ไม่มีอะไรพี่ปกติพี่
เออ
ผมจะไปโกหกทำไมคนอย่างผมอะ
คือแบบว่าพี่จะเห็น
คนอย่างผมผมไม่ผมไม่ไม่ไม่เคยโกหกอยู่แล้ว
พี่จะเห็น Hit Me Up บนคอน
เฮ้ย
พี่จะเห็น Hit Me Up บนคอนเสิร์ตแบมแบมไหม
นี่พี่ไม่กะดูเลยเหรอ
ไม่ไม่
พี่ไม่กะ
ลุ้นไงอยากอยากหลายคนคาดหวังเออเออ
ไม่มีไม่มีไม่มีพี่ไม่มีผมเป็นนักร้องที่ค่อนข้างใช้เสียงร้องเป็นหลักอยู่
เอ้ย
เ
แล้วผมไม่ค่อยใช้
ไม่ไม่แต่แฟนๆหลายคนแซวว่าคุณเซ็กซี่สองคนมาเจอกันนะ
ออ
อ๋อผมจริงๆผมน่ารักครับ
เอ้ย
โอ้ยเราไม่ได้เซ็กซี่เหรอ
เออ
เอ้ย แล้วมา
ถ้าถ้าดูถ้าดูความเซ็กซี่แล้วเรา
แบลไม่ออกคือภาพ
ถ้าดูความเซ็กซี่เราสองคนใครเซ็กซี่กว่ากัน
ผมยอมให้เขาดีกว่าครับ อืม
เดี๋ยว
อืม
อ่ะ
ยอมให้เขาไปก่อนงานนี้งานของเขาครับวันนี้ใน
เออ
อ๋อ
วันของเขา
เดี๋ยวไปดูเซ็กซี่พร้อมกันบนเวทีคอนเสิร์ต
อ๋อแต่ถ้า ได้ไหมเออได้ไหม
วันนี้วันของเขานะฮะ
บนบนเวทีคอนเสิร์ตบนเวทีคอนเสิร์ตเซ็กซี่พร้อมกันได้ไหม
อาจจะมีครับต้องรอดูครับ
อ่
เอ้ย
ต้องต้องบนไหม
า เนี่ย
ได้ข่าวว่าชอบบน
ต้องบนไหม
อ่ะ
<laughs> ต้องบนเผื่อเจอครับ
ฝากฝากบอกแฟนๆหน่อยว่าต้องบนอะไรถึงจะได้ดู
เออ อยู่
ธามไทบนเวทีโฮมทาวน์
โอ้โหจริงๆไม่ต้องบนหรอกเอาโอนตังมาดีกว่าครับ
เฮ้ย
น่าจะง่ายกว่าถ้าโอนถ้าโอน
เอาเยอะไหม เขา
เอาเยอะ
ถ้า
ถามว่าเอา
ไหมเยอะไหม
ถ้าโอนมาถึงเลขผมไปเลย
เยอะไหม เขาถามว่าเอาเยอะไหมเอาเยอะไหม
ไอ้นะ ช่วงนี้ก็ใช้สอยเยอะอยู่เหมือนกันครับเรื่องค่าหงค่าอาหารก็ใช้เยอะใช้เลี้ยงแมวด้วยครับ
เออ ก็รอดูใช่ไหมคะ
ใช่ครับต้องรอดูครับ
อ่ะงั้นฝากเพลงเลยค่ะ
โอเคค่ะ ฝากเพลงหน่อย
ฝากเพลง Dancing by Myself ด้วยนะครับกับแบมแบมแล้วก็เพลงใหม่ของผมด้วยนะครับ Toast to Me ครับปล่อยไปแล้วครับผม
อ่
โอเค
โอเคขอบคุณ
โอเค
เอา
ขอบคุณครับ
ครับ
อินเสิร์ต
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ insert ครับลูก